ดราม่าเกม Genshin Impact เกิดอะไรขึ้น ทำไมรีวิวเกมใน Play Store ดาวลด คลิปนี้สรุปมาให้ไม่เกิน สี่ นาทีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ อยู่กับผมนาย justinated คนเดิม หลายๆคนคงสงสัยครับว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมิโฮโยโดนถล่มอย่างรุนแรงเลย ถึงขั้นกับชาว Genshin Impact ทั่วโลกเลยนะครับ รุมกดรีวิวเกมใน Play Store จนเหลือแค่ สอง ดาว ผมจะสรุปสั้นๆว่ามันเกิดจากการที่มิโฮโยไม่ใส่ใจในการ feedback ของคนเล่นครับผม ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ลากมาตั้งแต่ตอนอัพ patch สองจุดหนึ่ง มาได้สักระยะแล้วนะครับ กระแสเกมตอนนั้นมากำลังทรงดีๆเลยนะครับ จนกระทั่งแม่สาวน้อยดอกไม้ไฟโยอิมิยะโผล่เข้ามาในเกมครับ ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีนะว่าเป็นตัวละครที่มีปัญหาเรียกได้ว่าเกือบมากที่สุดภายในเกมเลยนะครับ ตั้งแต่สเกลพลังที่ไม่สามารถเทียบตัวละคร ห้า ดาวได้ที่ผ่านมานะครับ อย่างเช่นพวกอายากะ คาซึฮะ การยูตัวละครเหล่านี้ที่ออกมากับเทียบไม่ได้ หรือแม้กระทั่งตัว สี่ ดาวที่เป็นสายฟรีนะครับ อย่างเช่นตัวเส่งหลิงเองก็ไม่สามารถเทียบได้นะครับ ประเด็นที่มันตัวตัวมันเป็นตัวของ Single Target ที่มี เอ โอ อี แค่เพียงจาก ulti แต่ว่าความแรงนี้โคตรร่อยหรอเลยครับ แล้วก็ระบบการยิงของตัวธนูที่ขอเพียงแค่มอนเดินผ่านก็สามารถหลบได้แล้วนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ประเด็นเหล่านี้ครับ ทาง Community Genshin Impact ก็ได้ประท้วงการจนคีย์บอร์ดแทบจะพังนะครับ แต่ทางมิโฮโยก็ไม่ได้มีการแก้ไขแต่อย่างใดนะครับ นอกจากนี้ยังมีตัวละครใหม่ๆอย่างซาระนะครับที่ทางมิโฮโยตั้งใจที่จะนำเสนอระบบการเล่นเกมใหม่ๆนะครับ โดยการที่กดสกิล E และสามารถที่จะ dash ถอยหลังหลบมอนได้นะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าพอมาเข้าจริงๆแล้วเกิด bug ครับ กด E แล้วมันไม่ได้ถอยหลังแต่ว่ามันกลับอยู่กับที่ซะอย่างนั้นนะครับ ตัวละครใหม่อย่างโคโคมิเองก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเลยเป็นตัว healer ห้า ดาวที่ทุกคนถล่มกดเพชรกันแทบตายนะครับ แต่กลับกลายเป็นตัวละคร สี่ ดาวฟรีๆอย่างบาบาร่าเนี่ยก็สามารถทำหน้าที่ได้ไม่แพ้กัน ประเด็นเหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง bug ของซาร่าทั้งเอ่อการสเกลพลังของโคโคมินะครับ community เกนชินก็ทำการท้วงจนคีย์บอร์ดแทบพังเช่นเดียวกัน แต่มิโฮโยกลับเบ้ปากแล้วบอกว่า
I'm here to tell you right now, we don't care.
Let me tell. Right, let me.
จนมาล่าสุดครับ กิจกรรมครบรอบ หนึ่ง ปีที่ผู้เล่นต่างเฝ้ารอคอยนะครับ แล้วก็รวมถึงทางมิโฮโยเองก็ประกาศเองนะครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับกลับกลายเป็นกิจกรรม Daily แจกกาชา สิบ โล เงิน แปดสิบ เค เพชรอัพอาวุธ สิบแปด อัน แล้วก็สมุดอัพตัวละคร แปด แผ่นเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมลงละครที่ให้เพชรรวมมาแค่ หกสิบ เม็ดแหมเรียกได้ว่าโคตรน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับ นั่นแหละครับ จากการที่มิโฮโยไม่สนใจคนเล่นนะครับ และพอมากิจกรรม หนึ่ง ปีเนี่ย ทางมิโฮโยเคยได้สัญญาดิบดีว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ แต่กลับเป็นเซอร์ไพรส์ที่ไม่เซอร์ไพรส์สักเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็แจกของแค่นิดเดียวเอง ตรงนี้เลยเป็นชนวนปะทุครับทำให้ชาว Genshin Impact ไม่พอใจ แล้วก็รุมถล่มกดไลค์แบบโดยใช้เท้านะครับผมใน Genshin Impact ใน Play Store นั่นเองนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับประเด็นดราม่าตรงนี้ Genshin Impact ไม่ฟังคนเล่นจริงๆหรือเปล่านะครับ กิจกรรมแจกน้อยเกินไปไหม หรือคิดเห็นยังไงกับการที่ Community Genshin ทำแบบนี้กับมิโฮโย สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปดราม่าแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีคอนเทนต์อะไรที่เกี่ยวข้องกับ Genshin Impact อีก อย่าลืมมาติดตามกันนะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับผม